สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาถึงระยะที่ 4 กันแล้ว ระยะที่เซลล์หลุดหมดแล้ว หวังว่านะคะ คงจะหน้าลอกกันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราได้ผ่านจุดที่ยากที่สุดมา เหลืออีกนิดเดียวหน้าของเราก็จะสวยใสแล้ว หลังการผลัดเซลล์เนี่ยหน้าของเราจะแห้งนะ ถึงเวลาที่เราจะต้องบำรุงคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวสักที การบำรุงหลังการผลัดเซลล์ไม่ใช่ว่าเราจะหยิบตัวครีมตัวไหนมาบำรุงก็ได้นะคะ อย่างแต่ก่อนเนี่ยผิวหน้าของเรานะคะ เป็นคนผิวมัน เป็นคนผิวผสม เราก็เลือกใช้ครีมตามผิวหน้าของเรานะคะ แต่หลังจากผลัดเซลล์เนี่ยหน้าของเราเนี่ยจะแห้งนะคะโดยเฉลี่ย 90% เลยนะคะ ผิวแห้ง เราจะต้องเลือกใช้ครีมบำรุงที่คืนความชุ่มชื้นให้กับผิวแบบเร่งด่วนเลยนะคะ ต้องเติมอาหารผิวเติมน้ำให้กับผิวให้เร็วที่สุดเลยนะคะ ยิ่งสุขจะแนะนำนะคะ ครีมบำรุงหลังการผลัดเซลล์ให้นะคะ 2 ตัวแรกก่อนเลยนะคะ หลังการผลัดเซลล์เนี่ยต้องใช้ด่วนๆ 2 ตัวนี้นะคะ เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งนะคะ หรือจะใช้ทั้ง 2 ตัวเลยก็ได้ ตัวแรกคือตัว THC ตัวนี้นะคะ ตัวนี้แก้ปัญหาเรื่องหน้าแห้งกร้านนะคะเขามีส่วนผสมของว่านกวาวเครือขาวนะคะ ช่วยคืนความเนียนนุ่มชุ่มชื้นให้กับผิวนะตัวนี้นะคะ ทา 3 วันเห็นผลเลยนะคะ หน้าของเราเนี่ยนะคะ บริสุทธิ์แล้วไม่มีฝ้าไม่มีสิว ไม่มีรอยแผลสิวแล้ว ผิวเปิดรับครีมบำรุงเต็มที่อัดตัวนี้เข้าไปเลย 3 วัน แล้วเรามาจับผิวดู จับผิวดูแบบนี้เลยนะคะ ผิวของเราจะเด้งเด้งเด้งเหมือนผิวแบบว่าเหมือนตอนสมัยวัยสาวอะนะคะ ถ้าใครอายุผ่านมาประมาณยิ่งสุขเนี่ยนะคะ ก็จะรับรู้เลยที่ว่าผิวแบบวัยสาวหรือผิวเด็กๆเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แต่ผ่านไปถึง <laughs> ผิววัยสาวก็โอเคแล้วนะคะ ตัว TSC ตัวนี้นะคะ ตัว TSC ตัวนี้นะคะ ราคาเบาๆนะคะ ไม่แพงนะคะ จับต้องได้นะคะ หลักร้อยกลางๆ เรื่องของ ราคา ปริมาณนะคะ แล้วก็ใช้ได้นานกี่เดือน เดี๋ยวยิ่งสุขลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ จะได้ไว้เป็นตัวในการตัดสินใจที่จะเลือกใช้นะคะ ตัวที่2ที่จะแนะนำตัวนี้ คอลลาเจน คิวเทน นะ ตัวนี้แก้ปัญหาเรื่องผิวแห้ง แล้วก็ผิวมีริ้วรอย หลังการผลัดเซลล์ยิ่งสุขเดี๋ยวจะดูประจำเลยนะ สมมติผลัดเซลล์มาเสร็จนะคะ ลูกค้าส่งผิวมาให้ดู ยิ่งสุขจะขยายดู ขยายดูจะรู้หรือผิวของยิ่งสุขเองเนี่ยแหละ จะผิวของเราขาดน้ำช่วงที่เราผลัดเซลล์นะคะ เพราะเรากักน้ำไว้นะคะ ไม่เติมความชุ่มชื้นเพื่อให้หน้าเขาลอกนะคะ ขยายออกมาดูนะคะ ผิวจะเป็นเส้นๆ เป็นริ้วๆนะคะ ไม่เยอะละค่ะ เป็นริ้วๆ แต่เรารู้เลยว่าผิวแห้งนะคะ เราใช้ตัวนี้ ทานะคะ ประมาณ 5-7 วันไม่เกินอาทิตย์นะคะถ่ายภาพมาใหม่ดูใหม่นะคะขยายภาพออกมาดูนะคะเส้นนั้นหายไปเลยผิวเนี่ยตึงกระชับขึ้นมาเลยคือไม่มีเส้นไม่มีริ้วนะผิวเต็มกลายเป็นผิวหนังที่ตึงๆเลยนะคะตัวนี้คอลลาเจน คิวเทน เพราะว่านะคะตัวนี้เขามีส่วนผสมของวิตามิน A C E เนี่ยนะคะเขาเขียนไว้ให้ เห็นเลยเนี่ยนะคะกลับด้านหรือเปล่าเห็นไหมคะ A C E เขาบอกเลย นี่ นะคะ นะ A E C นะคะตัวนี้ราคานะคะหลักร้อยปลายๆนะ ใช้ได้นานเหมือนกันตัวนี้แล้วเห็นผลดีด้วย2ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่บำรุงผิวหลังการผลัดเซลล์คืนความชุ่มชื้นเร่งด่วนนะคะตัวนี้หน้าแห้งกร้านตัวนี้ผิวแห้งแล้วก็ผิวมีริ้วรอยนะคะ ชอบตัวไหนใช้ตัวนั้นนะคะตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อเป็นเนื้อครีมส่วนตัวนี้นะคะเนื้อเขาจะเป็นแบบเจลเจลใสๆนะคะเดี๋ยวยิ่งสุขขึ้นภาพให้ดูนะคะว่าเป็นเจลเจลใสๆแบบไหนนะคะ สองตัวนี้นะคะใช้คู่กันก็ได้นะคะถ้าเรามีงบเยอะนะคะ พอจ่ายได้นะคะยิ่งสุขแนะนำให้ใช้คู่ไปเลยนะคะหรือถ้าใครใช้แล้วติดใจชอบนะคะใช้ได้ยาวๆตลอดเลยนะคะเพราะว่า2ตัวนี้ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวมีติดไว้ดีที่สุดเลยหรือ ถ้าใครนะคะ แบบว่ายังติดอยู่กับว่าผิวเดิมของเราเป็นคนผิวมันผิวผสมนะคะใช้ตัวนี้ไปก่อนนะสัก1เดือนให้ผิวเนี่ยคืนความนุ่มชุ่มชื้นกลับมาเป็นผิวปกติของเราก่อนนะคะเพราะตัวนี้เขาจะช่วยได้แบบเร่งด่วนนะคะหลังจากนั้นเราจึงไปเลือกใช้ตามสภาพผิวของเราที่ยิ่งสุขพูดตอนแรกใช่ไหมคะว่าให้ลืมผิวของเราไปก่อนนะคะก็เพื่อที่จะใช้2ตัวเนี่ยนะคะมาฟื้นฟูก่อนนะคะทีนี้สำหรับคนที่ผิวมัน นะคะอยากจะใช้นะคะต่อจากตัวนี้นะคะตัวนี้ใช้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะหรือว่าถ้าเรารู้สึกว่าบำรุงได้เต็มที่แล้วก็หยุดก็ได้แล้วก็ไปใช้ตามสภาพผิวที่เราต้องการนะคะผิวมัน ยิ่งสุขแนะนำตัวนี้ Expert Pure นะคะสำหรับผิวมันตัวนี้นะคะคนที่ผิวมันเนี่ย ผิวเขาเวลานานๆไปผิวเขาจะค่อนข้างจะคล้ำนะคะเพราะว่ามีการขับน้ำมันมาตัวนี้เขาจะช่วยทำให้หน้าขาวใสนะคะแล้วก็นะคะเขามีวิตามินซีระดับ นาโนนะคะระดับนาโนคืออะไรนะคะที่พูดกันบ่อยๆระดับนาโนระดับนาโนนะคะระดับนาโนคือนะคะหน่วยวัดชื่อเต็มๆคือเขาเรียกว่านาโนเมตรเหมือนกับหน่วยวัดของสิ่งที่แบบ เป็นอะไรที่วัดค่าพวกมิลลิเมตรเซนติเมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าระดับนาโนคือเล็กมากเขาบอกว่า1นาโน1นาโนเนี่ยเท่ากับนะคะมีขนาดเท่ากับ โทษนะคะ1นาโนเนี่ยเล็กนะเล็กกว่าเส้นผม100,000เท่า คิดดูสิเล็กขนาดไหนเส้นผมของเราเนี่ยเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ย นะ1นาโนเล็กกว่าเส้นผม100,000เท่าเพราะฉะนั้นเล็กมากๆด้วยความที่เล็กมากๆเนี่ยนะคะก็เลยซึมเข้าสู่ผิวของเราได้ดีแล้วก็ซึมได้ลึกเพราะงั้นก็เลยจะเข้าไปบำรุงผิวของเราได้เยอะนะคะ คือเหมือนกับว่าเขาสัมผัส ซึมลึกได้ดีนะแล้วก็ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่า หลังจากการผลัดเซลล์เนี่ยนะคะบางทีเรามีคราบของเซลล์เสื่อมสภาพติดอยู่เล็กๆน้อยๆนะคะเป็นขุยเล็กๆน้อยๆเป็นขุยอาจจะมีขุยของเซลล์เสื่อมสภาพที่ดำๆนิดๆหน่อยๆติดอยู่ที่หน้าของเรานะคะบางคนอาจจะรู้นะคะ มองตาเปล่าอาจจะไม่เห็นแต่ถ่ายภาพมาแล้วขยายดูอ่ะยิ่งสุขเคยทำบ่อยๆรู้นะเห็นเลยว่าเป็นคราบเหมือนคราบที่หน้าของเราลอกๆจึงลอกไม่หมดนะคะตัวเนี้ย จะไปช่วยเก็บรายละเอียดนะคะเก็บรายละเอียดนะคะที่เราลอกๆติดๆอยู่ยังไม่หมดนะคะให้หลุดลอกไปหน้าของเราก็สว่างกระจ่างใสสำหรับคนที่นะคะผิวมันนะคะแล้วอยากได้ผิวแบบขาวใสนะคะยิ่งสุขแนะนำตัวนี้นะคะตอบโจทย์ผิวมันได้ดีเลยนะคะราคาอยู่ที่นะคะหลักพันต้นๆไม่แพงเลยนะคะด้วยอานุภาพการบำรุงล้ำลึกระดับนาโนแบบนี้นะสำหรับผิวแห้งนะยิ่งสุขแนะนำตัวนี้ Skin Repair มาตัวซ่อมแซมผิวชื่อบอกเลยซ่อมแซมผิวเพราะฉะนั้นจะช่วยแก้ปัญหาเรื่อง ซ่อมแซมผิวที่ถูกทำร้าย ถูกใครทำร้ายคะ ทำร้ายจากการผิวของเราถูกทำร้ายจากการที่เราผลัดเซลล์หรือเปล่าไม่ใช่นะคะการที่เราผลัดเซลล์เราไม่ได้ทำร้ายผิวแต่เราทำลายอะไรคะทำลายฝ้าที่อยู่บนหน้าของเราทำลายเซลล์เสื่อมสภาพทำลายรอยแผลสิวที่อยู่บนหน้าแต่สิ่งที่ทำร้ายผิวเราก่อนการผลัดเซลล์คืออะไร แสงแดดแรงๆนะคะสารเคมีที่ใช้จากการทำให้หน้าขาวนะคะบางคนที่ไปรักษาฝ้าแล้วก็ใช้ตัวที่เขาเรียกว่าอะไรตัวที่มันกัดผิวทำให้หน้าขาวหรือแม้กระทั่งนะคะ ตัวยิ่งสุขเองก็เจอมากับตัวแล้ว ปกติตัวยิ่งสุขเองเนี่ยเป็นคนผิวมันนะคะ ถูกสารสเตียรอยด์ทำร้ายผิวมาทำให้ผิวแห้งนะ จริงๆแล้วเป็นคนผิวมัน แต่ด้วยความที่ไปใช้ครีมที่มีสารสเตียรอยด์ ทุกครั้งนะคะที่ยิ่งสุขล้างหน้าตอนที่สมัยที่ยังไม่ได้รักษาหน้าเนี่ยนะคะ จะดีใจเวลาล้างหน้ามา เรามีความรู้สึกว่าหน้าของเราแห้ง แต่การแห้งนั้นน่ะแห้งเป็นขุยๆอ่ะแห้งไม่ใช่แห้งแบบว่าผิวสุขภาพดีนะคะ เกิดจากการถูกสารสเตียรอยด์ทำร้ายผิวนะคะทำให้นะคะ ผิวของเราเสีย เพราะฉะนั้นนะคะ ในเมื่อผิวของเราเสียแล้วเรารักษาแล้ว เราก็ต้องบำรุงผิวนะคะ หลังจากที่ผิวของเราถูกทำร้ายมานะคะ นอกจากบำรุงแล้วนะคะ นอกจากบำรุงแล้ว Skin Repair นี่นะคะ ยังช่วยสร้างคอลลาเจนใหม่ด้วยนะคะทำให้หน้าของเราดูมีน้ำมีนวลนะคะ ผิวภายนอกผิวภายในของเราชุ่มชื้นนะคะ คนที่ เป็นฝ้าส่วนมากผิวจะแห้งถูกไหมคะ จะสังเกตไหมคะว่าคนที่เป็นฝ้านะคะ สมมติว่าเรารู้ว่าคนนี้เป็นฝ้า หน้าเขาเป็นผิวดำๆนะคะ ลองสังเกตได้เลยว่าคนเป็นฝ้า สมมติว่าเราเจอเขาปีนี้นะคะ อีก2ปีเราไปเจอเขา เขาจะดูแก่ไปอีก5ปีเลย เพราะอะไร เพราะว่าตัวฝ้าเนี่ยนะคะ ไปดูดน้ำหล่อเลี้ยงที่ใต้ผิวเขาหมดเลยนะคะ แล้วตัวฝ้าเนี่ยบังทุกสิ่งทุกอย่าง บังรูขุมขนนะคะ ไม่ให้ออกซิเจน ไม่ให้อากาศเข้าไป หน้าเขาก็เลยแลดูเหมือนกับว่าตอบแก้มตอบเพราะดูถูกนะคะ ฝ้าดูดน้ำหล่อเลี้ยง แล้วก็ไม่มีออกซิเจนเข้าหน้า ทำให้หน้าเขาแลดูแก่ก่อนวัยแล้วแก่เร็วนะคะถ้าเราลองเทียบคนเป็นสิวกับคนเป็นฝ้านะคะ คนเป็นสิวเนี่ยจะยังไม่ค่อยดูแก่มากนะคะ แต่ก็เหมือนดูแต่คนเป็นสิวเขาก็จะดูคักๆนิดนึงนะคะ แต่คนเป็นฝ้าเนี่ยจะแก่เร็วเลย อย่างที่บอกว่าคนเป็นสิวกับเป็นฝ้าเนี่ย คนเป็นฝ้าแลดูสูงวัยมากกว่า อันนี้คือเหตุผลที่เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หลังจากรักษาฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวนี้นะคะ ซ่อมแซมเลย ไปปรับโครงสร้างผิวนะคะ ไปเพิ่มคอลลาเจนใต้ผิวได้ดีนะคะ ใช้ไปสักพักเดียวนะรู้เลยนะคะว่าหน้านะคะ มีความชุ่มชื้น มีความอวบอิ่มนะคะ หน้าเนี่ยที่ตอบต่อฟูขึ้นมาเลยนะคะ ตัวนี้ Skin Repair ราคานะคะ อยู่ที่ 1,000 กลางๆนะคะ สมราคาเขาละค่ะ เพราะว่าเขาทั้งซ่อมแซมนะคะ ส่วนที่ถูกทำร้ายมา แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ ทั้งซ่อมทั้งสร้าง ยอมจ่ายไปเถอะค่ะ คุ้มนะคะ ผิวผสมนะคะผิวผสมยิ่งสุขแนะนำเซรั่ม1กับเซรั่ม2ถ้าใครนะคะเคยดูคลิปของยิ่งสุขแล้วนะคะจะรู้ว่ายิ่งสุขเคยทำคลิปสำหรับผิวผสมแยกออกมาเป็นแบบต่างหากให้เลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะใช้ ครีมสำหรับผิวผสมนะคะดูคลิปในคลิปนั้นได้เลยเขียนว่ารู้สึกจะบอกว่า ผิวผสมหน้าตัวทีให้ใช้ตัวนี้หรือยังไงเนี่ยแหละค่ะลองไปไล่ดูนะคะ ราคานะคะ พันถ้วนเลยค่ะไม่มีพันต้นพันปลายพันถ้วนเลยนะคะจะเลือกใช้แบบไหนก็ได้นะคะในนั้นจะสอนหมดแล้วนะคะว่าผสมแบบไหนนะคะหรือจะใช้แยกใช้ยังไงหรือว่าถ้าจะใช้ผสมให้ balance กับผิวเนี่ยต้องใช้แบบไหนอย่างไรนะคะ ผิวผสมนี่ยิ่งสุขไม่ต้องพูดเยอะเลยสบายเลยนะคะ ทีนี้ยิ่งสุขจะบอกว่าจันทร์สว่างเนี่ยเขาจะผลิตครีมแยกตามแต่ละประเภทผิวเขาจะไม่รวมกันนะคะผิวแห้ง ก็แบบหนึ่งนะคะผิวมันก็ไปตัวหนึ่งเลยนะคะผิวผสมก็ยังแยกเลยนะคะเห็นไหมผิวผสมก็ยังแยกเลยว่า แห้งขวดหนึ่งมันขวดหนึ่งนะคุณอยากใช้แบบไหนคุณก็ไปผสมเอาเองเพราะเขาไม่รู้นี่นะคะว่าหน้าของคุณจะมันระดับไหนหรือจะแห้งระดับไหนแต่ถ้าคุณอยากจะให้ balance คุณก็ผสมเองได้เขาจะไม่มีการผลิตนะคะผิวแห้งผิวมันรวมอยู่ในขวดเดียวกันแล้วใช้ได้ทุกผิวนะคะไม่มีนะคะเขาจะแยกออกมาเพื่อตอบโจทย์ตามแต่ละประเภทผิวที่แต่ละคนมีปัญหาจริงๆนะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับผิว3ผิวผิวมันผิวแห้งและผิวผสมตัวสุดท้ายนะคะที่ยิ่งสุขจะแถมให้นะคะเป็นน้องใหม่ที่จริงออกมาน่าจะปีที่แล้วนะคะที่หลายๆคนนะคะก็เรียกร้องแล้วก็ชอบกันนะคะ สำหรับคนที่ต้องการให้ผิวแบบเด้งฉ่ำวาวแน่สาวๆยุคใหม่นะคะเขาอยากให้ผิวเด้งฉ่ำวาวนะคะยิ่งสุขแนะนำตัวนี้ เขาเรียกอะไรนะ Sleeping Mask Green นะคะนี่เป็น ระดับราชินีเลยนะคะระดับสมุนไพรราชินี ตัวนี้นะคะหลักร้อยปลายๆเองนะไม่แพงเลยนะคะทีนี้ตัวนี้เขาจะให้ใช้นะคะก่อนนอนนะใช้ทาก่อนนอนนะคะตื่นขึ้นมาหน้าเด้งฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีเลยนะตัวนี้ใช้สำหรับ นะคะทุกสภาพผิวใครอยากใช้ใช้ได้เลยหน้าฉ่ำวาวเอาเป็นตัวเสริมนะ เราจะใช้เป็นตัวเสริมแบบนี้ก็ได้ค่ะยิ่งสุขเคยใช้นะคะ เวลาที่เราไปงานหรือเวลาที่เราทำงานดึกหรือวันไหนที่เรารู้สึกว่าหน้าของเราโทรมๆมาร์กตัวนี้แล้วนอนตื่นขึ้นมาเรามีความรู้สึกว่าหน้าแบบ เฮ้ยเหมือนไม่ได้ทำงานดึกมาเลยหรือว่าหน้าไม่ได้แบบว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ฉันต้องโทรมแน่เลยหน้ากับอาจจะพูดตรงๆเลยนะคะดีกว่าที่คิดซะอีกสมมุติว่าวันนี้เราไปงานเลี้ยงมาดึกนะคะเด็กๆวัยรุ่นเขาชอบปาร์ตี้นะคะหรือว่าวัยทำงานอาจจะต้องมีสังสรรค์มีประชุมมีงานเลี้ยงส่งนู่นนี่นั่นนะคะหรือต้องไปงานอะไรที่กลับมาแล้วรู้สึกว่า ดึกหรือแต่งหน้าเยอะแล้วอาจจะทำให้หน้ารู้สึกว่าเฮ้ยหน้ารับเครื่องสำอางหนักไปหรือเปล่านะคะล้างหน้าให้สะอาดนะคะใช้ตัว Sleeping Mask Queen นี่โบกไปเลยนะคะเด็กๆเขาชอบพูดนะคะโบกเลยจริงๆเราก็คือทานั่นแหละค่ะโบกไปเลยนะคะ Sleeping จริงช่วยในเรื่องของการนอนจริงๆตื่นขึ้นมาก็เหมือนนอนแหละนอนหลับสนิท sleeping นะตื่นขึ้นมาสดชื่นผิวก็สดชื่นไปด้วยนะคะตัวนี้นะคะได้ทุกสภาพผิวนะคะ แล้วก็มาถึง หัวใจเลยยิ่งสุขจะวาดหัวใจใหญ่ๆไว้ให้เลยนะคะให้เต็มจอเลยนะคะหัวใจของครีมบำรุงของจันทร์สว่างเนี่ยนะคะ เขานะคะไม่ก่อให้เกิดสิว นั่นนะคะหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยตัวบำรุงรักษาสิวมาตั้งนานแล้วใช้ตัวบำรุงแล้วจะเป็นสิวหรือเปล่าเอายังไงดีนะคะตัวบำรุงของจันทร์สว่างทุกตัวหรือว่าครีมทุกประเภทของจันทร์สว่างไม่มีสารที่ก่อให้เกิดสิวนี่คือหัวใจของเขาเลยนะคะจำไว้เลยหัวใจใหญ่ๆดวงโตๆเลยเพราะว่านะคะเขานะคะเป็นผู้ผลิตครีมรักษาสิวเขารักษาสิวเพราะฉะนั้นนะคะเขารักษาที่ต้นเหตุนะคะแล้วเขาก็ต้องไม่ให้เกิดการเป็นซ้ำฉะนั้นตัวบำรุงของเขาก็จะต้องไม่ก่อให้เกิดสิว ไม่เกิดสิวแน่นอนนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าบำรุงได้จริงนะมั่นใจ ใช้ไปเนี่ยราคาเนี่ยหลักร้อยปลายๆหรือหลักพันกลางๆหรือแพงมากๆหรือเปล่าสำหรับบางคนเนี่ยนะจะมั่นใจได้ไงจะต้องจ่ายเงินเป็นพันเกือบพันกว่าเนี่ยแต่ละขวดนะคะจะมั่นใจได้ยังไงว่าบำรุงผิวของฉันได้เด้งได้แก้ปัญหาอย่างที่พูดจริงนะคะ เราไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกค่ะเราพิสูจน์จากตัวรักษาแล้วกันตัวรักษาสิวที่เราเป็นอยู่ฝ้าที่เราเป็นอยู่รักษายากแค่ไหนเขายังรักษาได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น ครีมบำรุง มั่นใจได้ 100% ไปถึง 1000% เลยว่าบำรุงได้จริงเห็นจริงนะคะเพราะเขานะคะคิดค้นวิจัยออกมาแล้วนะคะว่ามันจะต้องแก้ปัญหาให้เขาได้จริงนะคะแล้วเขาก็แยกออกมาเป็นแต่ละประเภทแก้ปัญหาทุกอย่างแม้กระทั่งผิวหลังการผลัดเซลล์เขายังผลิตตัวที่แบบแก้ปัญหาตรงนั้นมาให้เราเลยเพราะเขารู้ว่าหลังผลัดเซลล์เราต้องมีปัญหาแบบนี้แน่เราต้องมีปัญหาหน้าแห้งกร้านแน่เราต้องมีปัญหาหน้าเป็นริ้วรอยนะเขา แก้ปัญหาให้เราทุกขั้นตอนจนจบกระบวนการ จนสามารถที่จะทำให้หน้าของเราเนี่ยสวยใสได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องลังเลนะคะตัดสินใจเลือกใช้ตามสภาพผิวหน้าของเราเลยนะคะ หรือคนที่นะคะกำลังดูยิ่งสุขอยู่แล้วคิดว่า จะผลัดเซลล์ดีไหมผลัดเซลล์ไปแล้วหน้าแห้งไหมผลัดเซลล์แล้วเอ้ยเป็นยังไงถ้าหน้าแห้งกร้านแล้วทำไงต่อนะคะ เข้าใจ step ขั้นตอนหมดแล้วนะคะว่าเขาคิดทุกอย่างมาหมดแล้วให้เราแล้ว เราเป็นแค่คนใช้คนที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ถูกต้องและทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องหน้าของเราก็จะสวยใส ฝ้าของเราก็จะหายสิวของเราก็จะหายแล้วเราก็จะมีหน้าที่สวยใสไปตลอดกาลนะคะ เราไม่ต้องคิดมากเรื่องของการใช้เครื่องสำอางอีกต่อไป สำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่านะคะจะเป็นกำลังใจนะคะ ให้ตัดสินใจเลือกการผลัดเซลล์เลือกการใช้ตัวบำรุงกันได้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ยิ่งสุขต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ